นี่นะคะมันเป็นคราบดำคราบเลอะคราบแป้งคราบแบบสกปรกทั้งนั้นเลยนะคะที่แหวน ก็อันดับแรกก็เอาเข้าเครื่องตืดก่อนเลย มันเป็นเครื่องทำความสะอาดนะ นี่แล้วก็แช่แช่แช่ แค่นี้แหละนี่ พอล้างเสร็จแล้วมันก็จะสะอาดแบบนี้เลยแต่ว่าคราบดำก็ไม่หายนะ สะอาดแต่ก็ยังดำอยู่ แต่ช่างขัดก็ไม่วางละ หาวิธีแป๊บ ไปเก็บมะนาวมา รู้สึกว่า มะนาวจะเป็นกรดนะแล้วก็โซดาก็เป็นกรดเหมือนกันเดี๋ยวลองมาผสมกันแล้วก็มาขัดแหวนกันเผื่อมันจะหายดำบ้าง แค่ลองนะคิดเอาเองเห็นมันเป็นกรดมันน่าจะช่วยอะไรบ้างแหละ แล้วทำให้ปรึกษาช่างในร้านด้วยนะ อยู่ร้านจิวเวลรี่แท้ๆแต่ไม่ถามช่าง ไม่เป็นไรช่างยุ่งอยู่ เราได้วิธีนี้มา เผื่อมันจะช่วยอะไรบ้างไงเราไม่อยากไปรบกวนช่างนะพอดีช่างงานยุ่งมาก ทุกคนยุ่งวุ่นวายกันไปหมด เราว่างอยู่คนเดียวอืมแล้วเราก็นั่งขัดอยู่หน้าร้านด้วยนะ ไม่อยากไปรบกวนช่างคนอื่น แล้วก็ขัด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  อ่าไม่รู้มันจะช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า อืม มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ อืม หรือว่าเราต้องแช่ทิ้งไว้ ใช่ไหมหรือยังไงแช่ทิ้งไว้ก่อน สักสักสักครึ่งชั่วโมงไหมหรือสักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงพอละนานไป ลองดูสักหน่อย เป็นไงดีขึ้นบ้างไหม อืม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนดำเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไรเลย แม่ง ขี้เกียจ อ่ะนี่จ้ะให้ช่าง ตอกย้ำเขาพี่ เงาวิ่ง เราตามช่างไปนะครับ นี่เสร็จแล้ว การทำให้แหวนหายดำนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำให้แหวนหายดำคือการส่งไปที่มือช่างแล้วก็ให้ช่างทำให้ค่ะ ก็ทำอีกมันไม่หายอ่ะ เมื่อกี้ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ เนี่ยให้ช่างแต่แรกก็จบ